กลับมาพบกับผมภูมิจาก Channel monowheel อีกครั้งหนึ่งนะฮะ และวันนี้เรามาเจอกับสกูตเตอร์รุ่นที่ดีที่สุด ท็อปที่สุดของ Segway Ninebot นะครับ กับรุ่นนี้เลยฮะ Super Scooter จี ที ทู และวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่สนาม Thailand Circuit นะฮะ และแน่นอนเรามาอยู่กันถึงขนาดนี้ต้องมี Test Performance ให้ดูกันแน่ๆ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ จี ที ทู ตัวเป็นๆตัวนี้เลยนะฮะ และสำหรับใครที่ติดตามช่อง monowheel มานานเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆ เราเคยถ่ายรีวิว จี ที วัน ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยอธิบายแล้วว่าเจ้ารุ่น Super Scooter จี ที เนี่ยมันมี character ยังไงไปดูตรงนู้นได้ แต่เดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมจะมาอธิบายว่า จี ที ทู เนี่ยมันต่างกับ จี ที วัน ยังไง ซึ่งภายนอกจะเห็นด้วยกัน สาม อย่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือข้างเครื่องตรงเนี้ยมันจะเป็นสีทองนะครับ จี ที วัน เนี่ยมันจะเป็นสีเงินๆนะครับผม ซึ่งมันจะมีตัวเลข ศูนย์สอง กำกับชัดเจนก็คือ จี ที ทู นั่นเองนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนต่อมาอาจจะสังเกตยากนิดนึง แต่ข้างในเนี่ยตรงโช้คทั้งข้างหน้าและข้างหลังของเขานะฮะจะเป็นสีแดงเด่นชัด แล้วก็เป็นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในส่วนของอย่างที่สามนะฮะ อันนี้ชัดเจนที่สุดแน่นอนนะครับผม ก็คือในส่วนของจอ จอของ จี ที ทู เนี่ยจะเป็นรุ่น พี เอ็ม โอ แอล อี ดี นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดเรียกง่ายๆเลยมันก็เป็นจอคล้ายๆ Fighter Jet นะฮะ ซึ่งนอกจากจะเท่เนี่ยมันยังมองเห็นชัดมากนะฮะในสภาพที่เป็นแสงสว่างอย่างนี้นะครับผม ซึ่งก็เป็นจุดเด่นที่เห็นได้ชัดมากครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับในส่วนของจอตัวนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่มีแค่ความสวยอย่างเดียว เพราะในตัวจอเนี่ยมันจะมีการบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับที่คงเหลือไม่ได้บอกแต่แท่นแถบๆเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็บอกปริมาณกิโลเมตรที่ยังคงเหลือด้วยนะครับผมซึ่งเป็นข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นและด้านบนเนี่ยยังมีแถบ boost bar ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้แอบ spoil นี่มันเป็น Dual Motor นะครับแล้วก็จอตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับผมแล้วก็ในตัวเครื่องเนี่ยเขายังมีการแถมตัว screen protector ซึ่งถอดออกก็ได้นะฮะเราก็จะเห็นชัดมากขึ้นไปอีกครับ และจากในเรื่องของงานประกอบนะครับผมซึ่งเราได้ดูกันมาแล้วในคลิปเบื้องต้นของ จี ที หนึ่ง นะครับในส่วนของ จี ที สอง เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับคือประกอบมันเนี้ยบมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน part ของการเลือกใช้รูปแบบของน็อตนะครับผมหรือว่าการ finishing ของตัวเครื่องนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่า จี ที Series เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ที่มีความเนี้ยบในการประกอบสูงที่สุดนะฮะซึ่งต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูใน part ของสเปคกันนะครับซึ่งสเปคของมันเนี่ยก็จะเป็นสเปคที่เหนือขึ้นมาอีกนะฮะจากรุ่น จี ที วัน นะครับซึ่งตัวนี้มันมาในรูปแบบของ Dual Motor นะครับซึ่งก็คือเป็นมอเตอร์ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยแต่ละลูกนะฮะก็อยู่ที่ สามพัน วัตต์ peak นะครับผมจากเดิมเนี่ยที่มันเคยทำได้แค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขยับขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ใน จี ที หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์อาว นะฮะ ใน จี ที ทู เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะเป็น สามสิบ แอมป์อาว นะครับผมซึ่งก็จะทำให้ระยะทางในการวิ่งเนี่ยขยับจาก เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ไปได้ไกลสูงสุดถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จกันเลยนะครับผมใน จี ที ทู Series เนี่ยมันมีที่ชาร์จด้วยกันให้มาในกล่องเนี่ยสองตัวนะครับดังนั้นระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ จี ที วัน เนี่ยเคยชาร์จอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ จี ที ทู เนี่ยพอเสียบที่ชาร์จ สอง อันเข้าไปเนี่ยระยะเวลาการชาร์จจะกลับไปเหลือแค่ แปด ชั่วโมงนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าไกลขึ้นแล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นเลยนะครับผมและแน่นอนนะฮะของแถมที่มันมากับพลังของ Dual Motor นะครับผมก็คืออัตราเร่งนั่นเองนะครับตัว จี ที วัน เนี่ยเคยทำอัตราเร่งไว้นะฮะที่ ศูนย์ถึงสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาที ซึ่งนั่นนะฮะคือความเร็วสูงสุดของรุ่น พี หนึ่งร้อย ไปแล้วนะฮะผมแต่ว่าของรุ่น จี ที ทู เนี่ย ใน ศูนย์ถึงสี่สิบแปด นะฮะทำได้เพียง สามจุดเก้า วินาทีนะครับผมซึ่งเร็วมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความโหดของรุ่น Dual Motor อย่าง จี ที ทู นะฮะและแน่นอนนะฮะในการที่มันมาแบบ Dual Motor เนี่ย Segway ก็ได้ใส่ฟีเจอร์ล้ำๆอย่าง เอส ดี ที ซี นะฮะหรือว่า Segway Dynamic Traction Control นะครับผมหรือว่าพูดบ้านๆง่ายๆเลยก็คือเป็นการกันสะบัดนะครับผมเวลาที่ตัวมอเตอร์เนี่ยมันจับได้ว่าการออกตัวเนี่ยมีการเกิดล้อฟรีนะฮะมันจะลดกำลังล้อนั้นๆลงนะครับทำให้ล้อไม่ฟรีทำให้เราควบคุมตัวเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในแอปของเจ้า จี ที ทู นะฮะยังให้การกำหนดค่าที่ค่อนข้างสำคัญบางอย่างนะครับอย่างเช่นในการของการ Set Zero Start นะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบในการคลิกนะครับอยากจะบิดแล้วออกตัวได้เลยตัวรุ่น High Performance อย่างเงี้ยสามารถเลือกได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นฟีเจอร์อย่าง Brake Priority นะครับผมซึ่งเราสามารถ Customize ได้เลยว่าเมื่อเรากำเบรกนะฮะอยากให้มันตัดกำลังมอเตอร์หรือเปล่านะฮะหรือว่าอยากให้แบบแหมสามารถออกตัวล้อฟรีได้นะฮะอันนี้ก็สามารถเลือกได้ในแอปนะฮะและฟีเจอร์ standard อื่นๆนะฮะในรุ่นอื่นมันก็ยังมีนะฮะอย่างเช่นในการ track route นะครับผมหรือว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะเพราะว่าตัวเทคโนโลยีทั้งหมดของ Segway เนี่ยเขา own เองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกความปลอดภัย บี เอ็ม เอส นะครับหรือว่าการพัฒนาอย่างพวกแบตเตอรี่นะครับหรือว่าตัว controller board นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาให้ดูในตอน test drive กันครับ และนี่นะครับก็จะเป็น track test ในส่วนของที่เป็นทางลูกรังนะครับอันนี้จะเห็นใน part ของ traction control ได้ดีมากเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดสปอร์ตซึ่งมี traction control สาม สอง หนึ่งปุ๊บ สังเกตอาการล้อฟรี มีน้อยมาก ได้ยินใช่ไหมฮะมีแค่นั้นเองทีนี้เดี๋ยวขากลับปิด traction control ที่โหมด race boost mode ไป สาม สอง หนึ่ง go นั่นคือ อาการที่ไม่มี traction control นะฮะฟรีใหญ่เลยถ้าคุมไม่ดีตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะดังนั้น นี่คือสกูตเตอร์ที่เป็น Dual Motor และมี traction control ฮะมันจะทำให้คุณน่ะขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมันจะเกาะถนนดียิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามา test ช่วงล่างกัน เอ้ยตัวนี้เราเซตไว้เป็นอะไรนะ fast โอเค fast ก็คือเด้งดึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโอเค เด้งดึงมันประมาณประมาณไหนเนี่ย ถนนนะครับ จำลองฟุตบาทไทยให้ได้ดูเลยเนี่ย โอ้โห คือขี่สบายนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบหนึ่งโช้คแบบ fast นะครับ มันก็จะให้การให้ตัวได้ดีกว่านะครับ เนี่ยหลุมหลุมหลุมปัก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 โอเคหลุม ระบบช่วงล่างของ GT ทู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลย โอเคสบายนะครับ นี่คือโช้คแบบ fast อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองปรับเป็น slow rebound กันไหม ปรับไปที่ slow นะครับผม slow ก็สำหรับพื้นเรียบสำหรับพื้นเรียบแต่ดันมาขาพื้นขรุขระโอเคนะ คือไม่เหมาะอ่ะ บอกเลยนะ ไปวู้โอ้แข็งเกิน อันนี้จริงมันเหมาะพื้นเรียบนะฮะ ลองปรับให้ดู ต่างชัดเจน สรุปเรื่องโช้คนะครับ ก็คือว่าถ้า slow นะครับ เน้นไปพื้นเรียบนะ เพราะว่ามันจะแข็งมากนะครับ ส่วน fast เนี่ย คือถ้าเกิดถนนแบบอย่างเงี้ยฟุตบาทไทยนะครับ ลูกรังอย่างเงี้ยไป fast เลยนะครับ สบาย เดี๋ยวเราไปขี่กันลงใน track จริงกันเลยดีกว่าว่าเจ้า GT ทู นะฮะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค เรามา test track กันก่อน เริ่มด้วย sport mode นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เซตไว้เป็น slow rebound นะครับ ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้าสิบสี่โอเค ทางตรงแล้ว สาม สอง หนึ่ง go หกสาม หกหก เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สบายใจมากเลยนะฮะ ตัวนี้ บิดปุ๊บเป็นพุ่ง ไปแล้ว โอ้หลุดโค้งทีนี้ลงหญ้าเลยนะ โอเค ทางตรงอีกรอบนึงมาเจ็ดสิบแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันได้โค้งเลย ลักษณะการยืนของคันนี้เต็มขามากนะครับ เอจบไปครับหนึ่งรอบ โอเค รอบนี้มีแขกผู้มีเกียรติอ่ามีครูกันมาด้วยนะครับครูกันใช่ไหมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงให้ครูกันลองขี่ครูกันขี่บิ๊กไบค์กี่ปีแล้วครับ
เออบิ๊กไบค์อ่ะขี่แต่จริงๆขี่มอเตอร์ไซค์มาสามสิบกว่าปีแล้วครับ
โอเคครับ
ครูสอนบิ๊กไบค์อยู่ตอนนี้
ครับครูกันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาถึงเข้า race mode เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูลาย อาจารย์ก็เทไม่เกรงใจ
พยายาม balance ให้มันอยู่ให้นิ่งให้ได้ แต่ถ้าเรายืนคือรถมันเหวี่ยงหรอก เราย่อเพื่อจะเลี้ยว
ต้องมองเข้าโค้งใช่ไหมครับ
ใช่
หลังจากที่เราลอง test drive กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว part ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปทำ performance test นะฮะกับ สี่ รุ่นนะฮะสาย performance ของทาง Segway นะฮะได้แก่ พี หกสิบห้า ยู พี หนึ่งร้อย เอส ยู จี ที หนึ่ง แล้วก็ จี ที สอง นะฮะว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไง และนี่นะฮะเราก็อยู่ในฉาก performance test เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่เรามีรุ่นทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ จี ที ทู จี ที วัน พี หนึ่งร้อย เอส ยู แล้วก็ พี หกสิบห้า ยู นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการ test ด้วยกันทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ อย่างแรกก็คือการ test อัตราเร่งนะครับผม อย่างที่ สอง ก็คือเราจะมา test ระยะเบรกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่นะฮะเป็นการทดสอบอัตราเร่งของ จี ที ทู นะฮะซึ่งทุกช่องเนี่ยเป็นรุ่น จี ที ทู หมดเลยนะฮะแต่ว่าเราทดสอบให้ดูทั้ง Dual Motor และก็ Single Motor ในแต่ละโหมดนะฮะได้แก่ Eco Sport แล้วก็ Race ที่เราเปิด Boost Mode ด้วยนะครับผมซึ่งเนี่ยเราหยุดภาพให้ดูเลยนะฮะตัว Race Mode เนี่ยทำอัตราเร่งได้ดีที่สุดนะฮะในโหมดที่เป็น Dual Motor นะครับผมซึ่งฉีกตัวอื่นได้อย่างชัดเจน มาเดี๋ยวเรามาดูภาพ replay กันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับผมว่าตัว Eco Mode ของ Dual Motor เนี่ยยังสามารถทำความเร็วได้เทียบเท่ากับ Single Motor นะฮะในโหมดของ Race บวก Boost Mode เลยครับ และนี่นะฮะก็เป็นการทดสอบอัตราเร่งจากศูนย์นะครับผมซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่า จี ที สอง นะครับพุ่งยังกับจรวดเลยนะฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูภาพ replay นะฮะเกิดความน่าสนใจนะฮะ พี หนึ่งร้อย เอส ยู กับ จี ที หนึ่ง นะฮะเร่งแซงกันมานะฮะนิดนึงนะครับผมแต่ว่า speed ปลายนะฮะ จี ที หนึ่ง ก็ยังนำอยู่ดีนะครับ และนี่นะฮะก็เป็นการทดสอบระบบเบรกครับ อันนี้ผล test ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆ น่าแปลกใจมากเพราะผมคิดว่า จี ที ทู เนี่ยน่าจะเบรกไกลกว่า จี ที วัน เพราะว่า จี ที ทู เครื่องหนักกว่าโมเมนตัมมันน่าจะเยอะกว่านะฮะแต่ somehow มันเบรกได้ก่อน ซึ่งเกมของมันเนี่ยก็คือว่าทุกตัวเนี่ยที่ผ่านกรวยมาเนี่ยจะเป็นความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งผมวิ่งมาแล้วผม set cruise ไว้ทุกตัวเนี่ยผ่านมาที่ความเร็วเท่ากันนะฮะแต่ว่า จี ที ทู เป็นตัวที่ทำระยะเบรกได้สั้นที่สุดครับอย่างน่าอัศจรรย์
U A. It's a new
ขี่กันเสร็จเรียบร้อยนะฮะถ่ายกันมาทั้งวันนะฮะผมว่าตอนนี้เริ่มจะกลายเป็นธรรมเนียมแล้วหลังจากที่ถ่ายมาจนเหนื่อยจนแห้งนะฮะเราก็จะรู้ feeling ทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสรุป recap ให้ฟังแล้วกันว่าวันนี้รีวิว จี ที ทู เราได้อะไรบ้างนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่า จี ที ทู เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ที่สมชื่อมาแล้วล่ะครับว่ามันเป็นสกูตเตอร์ตัว Top of the Line ของ Segway Ninebot นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมว่าผมก็ชอบมากๆแล้วนะฮะใน จี ที วัน นะครับดีมากๆในฐานะซูเปอร์สกูตเตอร์ของมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างของมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวบอร์ดนะฮะในเรื่องของระยะยืนเนี่ยดีมากโช้คนะครับที่ปรับระดับได้ก็ดีมากๆนะครับซึ่งมันทำให้เราเลือกสภาวะในการขี่ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องการลุยออฟโรดตอนนี้เราต้องการขี่บนพื้นเรียบนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ให้จากสกูตเตอร์ตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของการปรับระดับโช้คเนี่ยอันนี้ผมชอบมากๆในส่วนของตัวอื่นๆที่ จี ที Series ยังทำได้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟที่สว่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวคันเร่งที่เป็นแบบบิดเอานะครับทำให้การเร่งออกตัวเนี่ยมันเนียนมากๆไม่ใช่แบบว่ากดก็ไปบิดก็จอดนะครับผมซึ่งตัว detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้หรือว่าในเรื่องของงานประกอบเนี่ยซึ่งนี้เป็น part ที่ดีมากๆใน จี ที ตัวที่ step up ขึ้นมานะฮะจากที่เราเห็นในผล test อย่างชัดเจนก็ในเรื่องของความเร่งนะครับความเร่ง จี ที ทู ด้วยความที่มันเป็นตัวแบบ Dual Motor นะครับทำให้ จี ที ทู เนี่ยมีความเร่งที่แรงผิดมนุษย์มนาของสกูตเตอร์ที่เราเคยทดลองกันมานะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถือว่าสะใจนะครับทำได้ดีมากๆเลยและนอกจากความสะใจเนี่ยมันยังให้ในเรื่องของความปลอดภัยมาด้วยนะครับซึ่งก็คือ traction control นะครับ traction control เนี่ยตอนแรกผมคิดไม่ออกเลยว่าผมจะ test ให้ลูกค้าดูได้ยังไงนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ test ให้ดูตามที่ผลที่เห็นจนได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากกว่าเดิมเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยเห็น performance ของมันแบบเต็มๆเหมือนกันนะฮะเราก็อ่านสเปคมาโอ้มันทำอย่างนี้ได้นะครับแต่หลังจากที่เรา test กันเนี่ยเราเห็นว่ามัน react ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นในเรื่องของการควบคุมตัวเครื่องเนี่ยที่ตัว จี ที เนี่ยมันมีช่วงล่างที่ดีของมันอยู่แล้วบวกกับ traction control ที่ดีมากๆเข้าไปอีกเนี่ยมันทำให้การเข้าโค้งเอยการออกตัวเอยการบิดการเร่งเนี่ยเราทำได้อย่างมั่นใจนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ จี ที ทู deliver ได้แบบ superb นะครับ จี ที ทู เนี่ยมันมีแบตอยู่ที่ สามสิบ แอมป์อาวร์ วิ่งได้ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งก็จริง ก็เรียนให้ทราบตามตรงนะครับว่าระยะตรงนั้นเนี่ยมันวิ่งด้วย speed ที่เขาไว้ test ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่น้ำหนัก user ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับบนพื้นที่เรียบนะครับซึ่งถ้าเรามาขี่กันแบบ จี ที จี ที อ่ะขี่อัดเต็มจัดเต็มเนี่ยจริงๆระยะทางถ้าเป็น user ที่น้ำหนักเยอะหน่อยนะครับเรามี user feedback จากท่านที่หนักประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมที่ขี่กันโหดๆเนี่ยอาจจะขับได้เหลือแค่ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จ อันนี้ก็อาจจะขอ add ไว้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมขี่เองเนี่ย ถ้าเราขี่กันแบบไม่ได้แรงมาก ผมก็ได้สักประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ อันนี้ค่อนข้างสบายนะครับผมก็ add ไว้เป็นผล test คร่าวๆที่เรามีกันครับสำหรับฟีเจอร์ในส่วนของแอปนะครับอาจจะมีบางตัวที่เรายังไม่ได้พูดไปเนาะนะครับด้วยเวลาที่จำกัดก็จะมีพวกแบบ charging limit นะครับเราสามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการชาร์จมันไปที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งจริงๆเป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับเพราะว่า มันทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่อ่ะมันดีมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการปรับไฟนะครับตัว จี ที ทู เนี่ยมีรูปแบบของการปรับไฟให้เราได้เลือกใช้ถึง สิบเอ็ด แบบด้วยกันนะครับ และก็มี accessory เสริมที่แบบก็เจ๋งนะ เอาจริงๆผมชอบก็คือมันสามารถติดลำโพงได้ เป็นลำโพงตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน Ninebot Go Kart Pro นะครับหรือ Ninebot Go Kart Lamborghini เนี่ยก็ตัวนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นตัว Engine Sound Speaker นะครับซึ่งทำให้เวลาเราขี่เนี่ยเพื่อนร่วมถนนเราเนี่ยได้ยินเสียงว่าเรากำลังมานะครับอันนั้นก็เป็น gimmicky หนึ่งอย่างที่น่าสนใจครับ
และจากวันที่เราไปถ่ายทำกันนะฮะ เราไม่มีทางชันให้ได้ทดลอง เราก็เลยไปหาทางชันกันมาให้ได้ดูกันนะฮะ อันนี้เราไปลองกันมาแล้วนะฮะ เพียงแค่ใช้ single motor เนี่ย แล้วก็ใช้ในโหมด Eco นะฮะ ก็สามารถขึ้นทางชันได้อย่างสบายเลยครับ
และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของรีวิวเจ้า Segway จี ที ทู นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นสกูตเตอร์รุ่น Top of the Line นะฮะของเจ้า Segway Ninebot นะครับผมทั้งหมดนี้ก็หวังว่าเราได้ให้ข้อมูลครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าแน่นอนเหลืออย่างสุดท้ายนะที่ผมยังไม่ได้พูดเลยก็คือราคาของ Segway จี ที ทู นะครับซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซึ่งก็ถือว่าสมฐานะของเจ้าตัวที่ Top of the Line ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะมีประกันนานสูงสุดถึง สอง ปีเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว controller นะครับตัวเครื่องนะครับอันเนี้ยประกัน สอง ปี ตัวแบตเตอรี่นะฮะ Segway Ninebot ประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับผมซึ่งประกันก็อยู่ที่ศูนย์ของ Monowheel นี่เองนะครับผมซึ่งลูกค้าสามารถส่งซ่อมกับเราได้แม้ว่าจะหมดหลังระยะประกันก็ตามนะครับผมและแน่นอนนะฮะซื้อของประมาณนี้ก็คงอยากดูตัวจริงนะฮะก็สามารถไปดูได้ที่นี่เลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้าไป มันจะเป็นเว็บนะฮะที่ลูกค้าสามารถไปกดได้ว่าต้องการดู demo ตัวไหนนะครับอยู่ที่ภาคอะไรนะครับเราก็จะโชว์ให้ดูว่าภาคนั้นมี demo รุ่นอะไรบ้างนะครับก็ลองไปดูตัวจริงได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดอยากต้องการได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปดูได้เลยนะฮะที่เว็บไซต์ monowheel dot bike นะครับผมหรือว่าสอบถามได้ที่ Line แอดนะครับ at sign monowheel นะครับหรือว่าโทรมาหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า สาม ครับเรามีพนักงานรับสายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับทุกวันทำการนะครับผมดังนั้นติดต่อเราได้เลย ก็ยังไงวันนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรีวิวจากช่องทาง monowheel วันนี้ผมภูมิไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถือว่าเป็นสนามที่มันมากเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้เร่งได้จัดหนักกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก track แบบ slalom นะครับ สามารถทำความเร็วได้ แล้วก็สามารถ drift ได้สนุกมากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวไปต่อครับ ไปวู้ฮู้ เรียนมาเยอะครับเรียนมาเยอะ ไม่รู้ได้ใกล้เคียงกับอาจารย์เรียนนะครับ แต่ว่าผมว่ารอบนี้ผมทำได้ดีขึ้นนะครับผมตัวล้อเนี่ยโหหน้ากว้างขนาดนี้ เอาอยู่ฮะเอาอยู่ ขออีกโค้งหนึ่งข้างหน้าไป